En dat is best
มาเลย เหนื่อยไหมหญิง ไม่เหนื่อยแล้ว
ก็ต้องขอบคุณนะครับทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มาช่วยพวกเราในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพนะครับในเรื่องของถึงจะพักผ่อนน้อยเราก็ได้ในเรื่องของการฟื้นสภาพของกล้ามเนื้อกลับมาได้ดีขึ้นนะครับ
โอเคเอาละครับ
ด้วยสภาพร่างกายของทุกคนที่ดีดีขึ้นแล้วก็น่าจะได้ของทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยด้วย เรื่องของอ่ามี ทีมงานของ กกทเข้ามาช่วยด้วยมันก็เลยแบบช่วยอย่างน้อยมันก็มีแหละค่ะตึงบ้างแล้วก็ได้ตรงนี้มาช่วยมันก็ทำให้ recovery ได้ได้ดีขึ้น
ที่หอบมาอยู่ประมาณ เกือบสี่ล้านครับ เช่นตัว แคปซูลแคปซูลออกซิเจนนะครับ หรือตัวเขาเรียกว่า hyper hyperbaric oxygen therapy นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณล้านห้าหรือไม่ก็จะเป็นเลเซอร์กำลังสูง ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณล้านห้านะครับ แล้วก็ยังมี คลื่นเหนือเสียงอีกนะครับ ตัวนี้ก็เกือบเกือบล้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาแล้วทำให้นักกีฬามี ร่างกายที่ดี ไม่มีอาการบาดเจ็บ มีมี performance ในการแข่งขันที่ดี ทางฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยินดีที่จะนำเครื่องมือเพื่อช่วยสนับสนุนทางทีมกีฬาครับ
ก็หนูค่ะแป้นเลยค่ะก็ขอขอบคุณผู้ว่านะคะแล้วก็ผอ.ตุ๊กค่ะที่ส่งพี่ๆลุงลุงเอาไม่ใช่ค่ะที่ที่ส่งพี่ๆมาแล้วก็น้องๆมาช่วยนวดแล้วก็ดูแลพวกเรานะคะก็ทำให้ร่างกายของพวกเราฟื้นฟูได้ได้ดีขึ้นในแมตช์ต่อแมตช์แต่ละวันเพราะว่าแมตช์พวกเราแข่งทุกวันมันหนักมากจริงๆค่ะแล้วก็ อยากจะขอบคุณอีกทีค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ที่อยู่ตรงนี้นะคะที่ทำงานให้พวกเราอย่างอย่างดีมากขออะไรก็คือจัดให้ตลอดเลยค่ะก็อยากให้ไปทุกๆแมตช์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ว่ากกทนะคะที่ส่งทีมมาให้เอ่อ support พวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทางวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยค่ะที่มา support พวกเราในเรื่องของการนวดแล้วก็เข้า hyperbaric ค่ะ คือช่วยฟื้นฟูพวกเราได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ
ถามว่า มี ยังไงผลยังไงกับการที่พี่เขามาช่วยอะไรเงี้ยก็ ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งช่วยยืดช่วยคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็มี hyperbaric ด้วยนะคะ เครื่องมือก็มามาในจุดที่ค่อนข้างครบถ้วน แล้วก็รู้สึกว่ามาช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะหนูว่าโอเคเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมค่ะพวกพี่ก็น่ารักทุกคนด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ